ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็มาอยู่กันในศึกเพชรยินดีนะคะทุกคนคะศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีนะคะ วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ณ เวทีมวยราชดำเนินนะคะทุกคนคะเริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ทู ฟอร์ ยู กด ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นั่นเองเนาะ ก็มีคู่ชกกันทั้งหมด แปด คู่ด้วยกันนะคะ แบ่งกันเป็น สอง ช่วงเวลานะ อ่ะ วันนี้จะมาวิเคราะห์เป็นคู่เอกช่วงแรกของรายการนะคะ ก็จะเป็น ชิงแชมป์ราชดำเนินนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ ก็ทางด้านฝั่งแดงนะคะ แวววาว วอวังพรมนะคะ ก็ฝั่งน้ำเงินเป็นแก่นอุบลพอรักบุญนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู รูปร่างหน้าตาแล้วก็สถิติการชกสามฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่กันเลยนะคะ อ่ะ เริ่มกันที่ฝั่งแดงนะคะ แวววาวนะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะ ชกมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ มวยถนัดเป็นมวยซ้าย มวยฝีมือนะคะ ซ้อมที่วอวังพรมนั่นเองเนาะ ก็น้ำหนัก ปล่อยๆวันนี้นะคะ ก็น้ำหนักพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ ก็สถิติการชกล่าสุดก็ หนึ่ง เดือน สิบเก้า วันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดของแวววาวกันก่อนนะ สถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็ได้ไปชนะคะแนนนะคะของ กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะคะ ในศึกมวยมันวันศุกร์นะ แล้วต่อมานะคะก็ได้ไป ชนะคะแนนนะคะ ของแก่นอุบลพอรักบุญนะคะ ก็คือคนนี้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ ใน ศึกเพชรยินดีเหมือนกันเลยนะคะ ก็มาชิงแชมป์เวทีมวยราชดำเนิน หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะอ่ะแล้วล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ไปชนะคะแนนของดอกไม้ป่าสจต้งป่าจีนนะคะ ในศึกเพชรยินดีที่ผ่านมานั่นเองเนาะเออก็ถือว่าชนะกันต่อเนื่องมาเลยกันมาเลยนะคะ ทุกคนหาสำหรับคู่นี้นะอ่ะสำหรับคู่นี้ก็เคยเจอกันมาแล้วนะคะ ก็ต้องมารุ้นกันอีกทีนะคะ วันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านฝั่งน้ำเงินกันก่อนนะคะ ฝั่งน้ำเงินแก่นอุบลพอหลักบุญนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากอุบลราชธานีนะคะ ก็ชกมาแล้ว หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ มวยถนัดเป็นมวยซ้าย มวยฝีมือนะคะ ซ้อมที่พอหลักบุญจังหวัดขอนแก่นนั่นเองเนาะ ก็สถิติการชกล่าสุดก็ สอง เดือน สอง วันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดของ แก่นอุบลกันเลยนะคะ สถิติการชกล่าสุดนะคะ ก็ สถิติสามฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็ได้ไปแพ้คะแนนให้กับแวววาววอวังพรมนะคะ ก็คนนี้นะคะ ในศึกชิงแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นะคะ ต่อมานะคะ ก็ได้ไปชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะนะคะอ่าแล้วล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็ได้ไปชนะน็อกยกสี่นะคะ ให้กระดูกเหล็กออัจฉริยะนะคะ ในศึกมวยมันวันศุกร์นะคะสำหรับแก่นอุบลนะ เออ ก็ถือว่าชนะกันต่อเนื่องกันมาเลยนะคะสำหรับแก่นอุบลพอหลักบุญนะคะอ่ะเดี๋ยวคู่นี้นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีเย็นวันนี้นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับคู่นี้นะคะ ขอออกชอบไปทางแวววาววอ วังพรมนะคะทุกคนคะฝั่งแดงแล้วกันนะคะทุกคนคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าชม rate ราคานะคะ ก็กดลิงก์มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ เอส จี เอ็น ห้าห้า นะคะทุกคนคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากวงการมวยไปนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะ ก็กดลิงก์มาได้เลยนะคะ สมัครวันนี้เปิดยุหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ ทั้ง สาม กลุ่มนะคะ มีกลุ่มนำเล่นบาคาร่านะคะ กลุ่มพิตตี้นะคะ แล้วก็กลุ่มมวย กลุ่มไก่ กลุ่มบอลนะคะ ใครสนใจก็กดลิงก์มาได้เลยนะคะ ทุกคนคะอ่ะวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ อยากให้น้องวิเคราะห์มวยคู่ไหนหมัดไหนนะคะ สนามไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ